หากก็อดซิลล่าถูกอาวุธของมนุษย์สังหารโดยไม่ได้ตั้งใจ วิธีเดียวที่จะชุบชีวิตมันได้คือด้วยระเบิดนิวเคลียร์อีกลูกหนึ่ง กองทัพสหรัฐได้ยิงระเบิดทำลายออกซิเจนใส่สนามรบที่ไคจูทั้งสองต่อสู้กัน ซึ่งเป็นอาวุธที่สามารถทำลายสิ่งมีชีวิตทั้งหมดภายในรัศมี 6 กิโลเมตร หลังการระเบิดพื้นผิวทะเลก็เต็มไปด้วยซากปลาที่ลอยอืดขึ้นมาอย่างฉับพลัน ขณะที่มนุษยชาติกำลังเฉลิมฉลองชัยชนะ กิโดราที่เหลือเพียงสองหัวก็พุ่งขึ้นมาจากน้ำอย่างรวดเร็ว ในขณะที่เสียงหัวใจของก็อดซิลล่าเต้นช้าลงเรื่อยๆ จนหยุดนิ่ง กิโดราบินไปยังปล่องภูเขาไฟ และเมื่อมันดูดซับพลังงานจากภูเขาไฟ หัวที่ขาดไปก็เริ่มงอกขึ้นใหม่ จากนั้นมันก็กางปีกขนาดมหึมาและส่งเสียงคำราม ไคจูทั่วโลกที่สงบนิ่งอยู่ก็ตื่นขึ้นพร้อมกัน และเริ่มโจมตีเมืองมนุษย์ราวกับว่ามันเชื่อฟังคำสั่งของราชาองค์ใหม่ นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่ากิโดราคือผู้รุกรานจากต่างดาวที่ทำสงครามกับก็อดซิลล่ามานับพันปี และเมื่อก็อดซิลล่าถูกสังหาร ไคจูทั้งหลายจึงตื่นขึ้นเพื่อตอบสนองต่อราชาผู้ปกครององค์ใหม่ กองทัพสหรัฐไม่เคยคาดคิดว่าการกระทำที่ประมาทจะทำลายความหวังเดียวของมนุษยชาติ ในห้วงวิกฤตมอทราปรากฏตัว ราชินีแห่งไคจูผู้เชื่อมโยงกับก็อดซิลล่า คลื่นเสียงของเธอดังก้องทำให้เสียงหัวใจของก็อดซิลล่าก็กลับมาเต้นอีกครั้งแม้ยังคงอ่อนแรง ทีมที่นำโดยดรเซริซาบะจึงส่งเรือดำน้ำลงไปยังเมืองโบราณใต้ทะเลเพื่อค้นหาก็อดซิลล่า และเมื่อรีโมทควบคุมระเบิดใช้งานไม่ได้ เขาจึงเสียสละตัวเองและจุดระเบิดด้วยมือ จนคลื่นระเบิดปะทุ พลังงานมหาศาลไหลเข้าสู่ร่างของก็อดซิลล่า ไม่นานหลังจากนั้นเสาแสงสีน้ำเงินก็พุ่งขึ้นจากส่วนลึกของมหาสมุทร ก็อดซิลล่าที่ฟื้นคืนชีพอย่างสมบูรณ์ กลับสู่สนามรบพร้อมสำหรับการเผชิญหน้าครั้งสุดท้ายกับกิโดรา